สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ Boss Gamer นะครับ วันนี้ผมมาเล่นเป็นเอมิลนะครับ ในด่านอรุณรุ่งนั่นเองนะครับ เป็นด่านที่ค่อนข้างสวยนะ ผมชอบบรรยากาศของด่านนี้มากๆเลยเนี่ย ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ let's go ไปเลยดีกว่านะครับ ผมลืมบอกไปเลยนะครับ ด่านนี้มีเฉพาะ crhistmas นั่นเองนะครับผม ใครที่ยังไม่ลองนะครับ กดสามารถกดสร้างห้องเองได้นะครับ แล้วก็สามารถสุ่มได้ในแมตช์ปกตินะครับ บอกเลยว่าต้องลองนะด่านนี้สวยมาก อ้าวมันไม่กดสักทีวะ ทุกคนครับผมมี TikTok Official ด้วยนะที่เป็นของช่องเลย ชื่อ Boss Gamer Magic เลยเหมือนชื่อช่องเลยนะครับ อันนั้นจะมีคอนเทนต์แยกนะครับ ที่ว่าผมตัดลงเองนะ มันจะมีแบบเพลงอะที่ผมไม่สามารถเอาลง YouTube ได้นะครับ สามารถไปดูได้ที่ช่อง TikTok ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ โอเคครับ ห้องมาพอดีเลย ความทรงจำของลีโอ
ความทรงจำของลีโอ
อรุณรุ่ง
อรุณรุ่ง
อันนี้คือให้คนละ feel กับด่านลีโอมืดปกติเลยนะครับเขาว่ากันว่ามีความลับอย่างหนึ่งที่เขาเพิ่มเข้ามาในด่านนี้ก็คือหมวก crhistmas ที่สามารถสวมแล้ว หัวคุณจะใหญ่โตมโหฬาร ใช่หรือเปล่า นี่ไงโคตรใหญ่เลย ไอหัวโตนะครับ หมวกโคตรใหญ่อะโอเคครับ เดี๋ยวผมไปหาเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ ผมเป้าหมายแล้วเครื่องนี้สินะ ฉันเลือกนายนะไซเฟอร์ เนี่ยก็ดูการ์ตูนเยอะครับทุกคน <laughs> ผมงงว่าทำไมเขาให้หมวก crhistmas มาทำไมสองสามวินะครับทำไมไม่ให้ใส่ทั้งเกมไปเลย หรือว่าหมวก crhistmas มันเป็นภารกิจอะไรหรือเปล่า ตอนนี้ทุกคนต่างระวังตัวนะครับ ไม่รู้ว่า hunter จะไปตรงจุดไหน ผมรอดูสถานการณ์อยู่แบบห่างๆอย่างห่วงๆดีกว่า อยู่ตรงนี้ น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้ว ดูหิมะพวกนั้นสิ มันช่างเหมือนสายไหมเหลือเกิน ผมว่าผมหิวแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ตอนนี้ทางเรายังไม่พบเบาะแสของ hunter เลย เจอแล้วเขาอยู่กับสาวน้อยนั่นเอง เอาหน้าสาวน้อย ทำให้เต็มที่นะ สบายแล้วเรานะครับ ไม่ได้จูคนแรกนะ <laughs> ช่วยไม่ได้นะ สาวน้อยเธอมันน่าดึงดูดเองนี่นา <laughs> ปั่นดีกว่า โอ้โห เขาจูอยู่ประมาณสองชั้นนะครับ เหมือนจะตัดเช็ดเลือดฮันด้วยนี่นะเธอนะ เธอมันร้ายกาจ เอ้ยมันต้องเสียงแบบบรอนเนี่ยร้ายกาจ <laughs> โอเคครับ ปั่นต่อนะครับ ตอนนี้เครื่องเราใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ประมาณเจ็ดสิบนะครับว้าวเฮ้ยเดี๋ยว
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
มาได้ไงเนี่ยทำไมไม่เอาสาวน้อยต่อหรอวะ ไอ้บ้าเอ้ย เอา อะไรวะ มาแล้วก็จากไป ข้าก็แค่มาฝากรอยแผลไว้กลางหลังเน่าๆของแกยังไงล่ะ <laughs> เจ็บใจที่สุดเลย ไอ้บ้านี่ ไปไหนเราก็ไม่รู้นะครับ <laughs> หรือว่า hunter เขาปล่อยวะ เนี่ยสาวน้อยก็ไม่อยู่กับผมแล้วเนี่ยสวัสดีครับน้องหัวโต เป็นเด็กดีนะ เอา mercenary ก็มากันด้วยเนี่ย สรุปฮันปล่อยใช่ไหม หรืออะไรกัน ผมนี่เริ่มงงไปหมดแล้ว อยู่ดีเขาปาล่มมาเขาก็มาฟาดแล้วเขาก็หายไป อย่างไร้ร่องรอย <laughs> ตอนนี้ผมไม่รู้ว่า hunter ไปอยู่กับใครแล้วนะครับ เออ งงนะตอนนี้ hunter กินยาไม่เขย่าขวดหรือเปล่าเนี่ย คุณหมอทำแผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับบ้านได้เลยนะ เปลี่ยนเครื่องดีกว่า ตอนนี้เครื่องเสร็จไปเครื่องเดียวนะครับ คือเครื่องเรานั่นเองนะฮะ สาวน้อยเก็บหมวกอีกแล้ว เขากลายเป็น Supergirl หัวโต <laughs> ชื่อดูตลกตลกนะ หรือว่ามันเป็นกิจกรรมวะเนี่ยให้เก็บหมวกเยอะๆหรือเปล่า หรือว่าเราพลาดอะไรไปหรือเปล่านะ เริ่มปั่นเครื่องใหม่ครับทุกคน เครื่องช้ามาก <laughs> เขาไม่ปั่นเลยอ่ะ เอ้า นักโทษโดนนะครับ นักโทษไปมีพันธะอะไรกับฮันไว้หรือเปล่าเนี่ย ว้าว ดูท้องฟ้านั่นสิ มันช่างสงบเหลือเกิน ในเช้าวันนี้ อากาศแจ่มใส บ้าที่ไหนล่ะ หิมะตกขนาดนี้แจ่มใสตรงไหนวะ สวัสดีครับ เจ้าตุ๊กตาหิมะ คุณมีชีวิตหรือเปล่าครับ ถามบ้าๆก็มีชีวิตดีเว้ย มีตา มีจมูก มีปากเนี่ย โอ้ ผมขอโทษนะครับ ผมถามเสียมารยาทไปนิดนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พอมีเงินสักสองร้อยไหม จะไปซื้อหัวใหม่ เปลี่ยนมาสองหัวแล้วไม่สวยเลย
เออผมผมไม่มีเงินนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปธุระแล้วนะ
ป้าเอ้ย ขอตังค์ก็ไม่ได้
เอาละครับ เรามาทำความรู้จักกับตุ๊กตาหิมะตัวนี้กันดีกว่า เขามีชื่อว่าโอกรูเป็นเพื่อนกับโอลาฟ เป็นตุ๊กตาหิมะลับๆของเอลซ่านั่นเอง
ใช่แล้วใช่แล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปช่วยลูก้านะครับ ลูก้านายต้องแข็งใจไว้นะ นายจะตายไม่ได้ นายต้องออกไปผมไม่นะ ผมผม <laughs> มันผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับ เมื่อกี้นี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ลูก้านายต้องรอดนะอู้เป็นไงสเต็ปหลอก เดี๋ยวผมจะบล็อกให้เขาแผลหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าบล็อกเสร็จแล้วผมจะกลับไปปั่นต่อนะครับ นายต้องรอดนะ ฟังคำผมไว้ ภารกิจในการบล็อกเพื่อนของเราได้สำเร็จไปแล้วนะฮะ มีคนซ้ำเครื่องผมหรือยังวะเนี่ย เออนายอีปั่นเครื่องนี้นะครับ น่าจะยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวกลับไปปั่นเครื่องเดิมดีกว่านะ เครื่องผมที่ปั่นค้างไว้น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะครับ เครื่องนายอิบน่าจะเป็นเครื่องจุดนะ เครื่องนายอิบได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอง เครื่องผมน่าจะได้ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วนะ นายต้องมีชีวิตจนอยู่เครื่องสุดท้ายนะลูก้า
แกใส่หัวกลับมาทำไมไอ้เจ้าบ้า ฉันจะฟ้องเอลซ่าแกไม่ให้เงินฉัน
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ไม่ได้เว้ยงอนแล้ว
โถเว้ย โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ นายอิบน่าจะเป็นคนช่วยเฟสสองนะ เดี๋ยวเราไปซ้ำเครื่องนายอิบนะครับ สาวน้อยอยู่ไหนวะเนี่ย เขาเจอสาวน้อยด้วยครับ เปิร์กเจอสาวน้อยนะฮะ ดีละ เราจะปั่นเครื่องนี้ให้มันเสร็จไปเลย นายอิบน่าจะมีท้ายอยู่นะ รีบๆปั่นกันเถอะ เหมือนเขากำลังดู เพ่งเล็งมาทางนี้หรือเปล่าเนี่ย สาวน้อย โอเคเลย สาวน้อยสิงเรานะครับ เครื่องปั่นแบบเร็ว เร็วจีผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมาย ต้องรีบหนีแล้ว พ่อแกมาแล้วสาวน้อย เอาสาวน้อยหายไปไหนวะเนี่ย สาวน้อยหายไปไหนวะ ขึ้นหลังเราอยู่หยกๆเมื่อกี้ นี่เราต้องปั่นแบบหน้าด้านๆนะครับ พ่อมาอีกแล้วเนี่ย พ่อไม่ปล่อยเราเลย เฮ้ย ผมไม่ได้ดูข้างๆ จบละ เกือบแล้วเมื่อกี้นี้
ตายซะ
ช้าก่อน ไว้เสาเทียงคือพ่อของเจ้า
เรียบร้อยไปดิ สตันหน้าไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะพ่อจ๋า มันเจ็บนะเฟ้ยพวกบ้า เอาติดติด what the fuck ติดได้ไงก็ไม่รู้ ภารกิจสุดท้ายของเรา คือจุดเครื่องปั่นนั้นให้ได้ เฮ้ย ลูก้า นายมาตรงนี้ได้ไง นายไม่กลัวตายเลยเหรอ เรามาหินกันหน่อยไหม แบบมันๆกันอะสาวน้อยแองแมงไปแล้วนะครับตอนนี้ ผมว่าเราควรรีโคฟกันก่อนนะ ก่อนที่มันจะสายเกินไป โอเคครับ ผมจะแยกกับนายอิบไปช่วยนะฮะ สาวน้อยโดนนั่งเก้าอี้ไปละ ว้าว เราต้องแยกไปคนละทางนะ แผนของเราคือแอบแซบ <laughs> เฮ้ย หันมาเอาผมอะฮัลโหล อือหือโดนนะครับ ว้าว ว้าว จุดแล้ว ใครเป็นคงทำ เฮ้ย หันเปลี่ยนเป้าหมายไปเอาลูก้าแทนนะครับ โถเว้ย ลูก้า นายจะไม่ได้ออกจากที่นี่กับเราอย่างนั้นเหรอ ขอให้นายโชคดีนะ เราจะเจอกันในวันที่ดือ ตายแล้วครับ ต้องรีบแล้วนะครับ ผมขอเสียไปหนึ่งเส้นแล้วกันนะสลิงของเรา ผมกลัวว่าเขามี teleport อดี เฮ้ยหวัดดี Little Girl Big Head ชื่อนี้เหมาะสำหรับเธอมากเลยนะ โอ้หันวาบมา เรากำลังจะตายกันหมดนะสาวน้อย เธอต้องทำอะไรบางอย่าง นี่ไง สาวน้อยพีชีพไปเรียบร้อย <laughs> สงสารน่ะ สาวน้อยนักพีชีพนะครับ ฉายาเธอเยอะเหลือเกิน เขาแบบถอดตัวจากผมเองเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเขาไม่ถอดผมน่าจะล้มเองนะ เรียบร้อยครับ นายอีฟกำลังเปิดประตูอยู่ เดี๋ยวผมต้องไปแอบแซบเปิดประตูด้วยซะแล้ว อืม จะรอดไหมเนี่ย นายอีฟก็โดนไปแล้วนะครับ ผมต้องรีบเปิดนะครับ ภารกิจอันท้าทายนี่ ผมจัดการเองทุกคน นี่ ตามผมมานะ นายอีฟอยู่ไหนวะ นายอีฟอยู่นั้นนะครับ เย้ อย่างน้อยก็รอดสองนะครับ เฮ้ย ฮันตามผมมา ไม่นะ สาวน้อยไปไหนวะเนี่ย สาวน้อย สาวน้อยวับมานะครับ ดีมากเลย เธอเก่งที่สุด <laughs> สาวน้อยโคตรโกงอ่ะ โอเคครับ ก็เป็นด่านที่สวยนะครับ แล้วก็มีกิมมิคค่อนข้างหลายอย่างนะฮะในด่านนี้ให้เล่นนะ ตัวนี้น่าจะเป็นคลิป gameplay สุดท้ายของปีนี้นะครับ ที่ผมจะลงนะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้ายังไม่กด subscribe ก็ฝากกดด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เมื่อลงนะครับ ก็จะดูก่อนใครนะ ส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับผม Merry Christmas ล่วงหน้านะครับ แล้วเจอกันปีหน้า บ๊ายบายครับ อยากได้หัวใหม่จังเลย ขอตั้งเอลซ่าดีกว่า